Good afternoon, parent and student. How are you today? I'm fine, thank you. เด็กๆ คะ วันนี้ครูต้อมจะมาสอนเด็กๆ ในวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องแปลความหมาย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไป everyday conversation กันค่ะ
Week 3 and 4.
What do you want? I want some snacks. What do you want? I want some snacks.
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรื่องการแปลความหมายนะคะ เรามาท่องปีนักษัตรกันก่อน Are you ready? โอเค ชวดหนู ฉลูวัว ขาลเสือ เถาะกระต่าย มะโรงงูใหญ่ มะเส็งงูเล็ก มะเมียม้า มะแมแพะ วอกลิง ระกาไก่ จอสุนัข กุนหมู Are you ready? Again, please. ชวดหนู ฉลูวัว ขาลเสือ เถาะกระต่าย มะโรงงูใหญ่ มะเส็งงูเล็ก มะเมียม้า มะแมแพะ วอกลิง ระกาไก่ จอสุนัข กุนหมู เด็กๆ คะ Dictation number one Dictation number one นะคะ เด็กๆ พูดคำถามตามครูต้อมเลยนะคะ กุนแปลว่าอะไร กุนแปลว่าอะไรนะคะ เด็กๆ คะครูต้อมมีภาพให้เลือก ภาพที่หนึ่ง หมู Pig หมู ภาพที่สอง rat หนู rat หนู กุนแปลว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 Time up แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แปลว่าหมูนะคะ แปลว่าหมู Pig หมูนะคะ Dictation number two number two นะคะ มะโรงแปลว่าอะไร มะโรงแปลว่าอะไร มะโรงแปลว่าอะไรคะมะโรงแปลว่า เสือ Tiger งู snake มะโรงแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเสือ หรือแปลว่างู ติ๊กตอก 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 time up ถูกต้องค่ะ แปลว่างูนะคะ snake งูค่ะ Dictation number 3 Dictation number 3 แล้วนะคะ เด็กๆพูดคำถามตามครูต้อมเลยนะคะ เถาะแปลว่าอะไร เถาะแปลว่าอะไร เถาะแปลว่าอะไรคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ วัว ตัวที่สองนะคะ กระต่าย เถาะแปลว่าอะไรคะ จับเวลา ติ๊กตอก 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 time up เถาะแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เถาะแปลว่ากระต่าย rabbit กระต่ายนะคะ เด็กๆคะ เราไปอ่านดรุณกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เรามาอ่านดรุณต่อจากครูยุ้ยเมื่อวันอังคารนะคะ Are you ready? โอเค start เลยค่ะ กอ กอ ไม้มลาย ผอไผ่ ไม้เอกไผ่ กอไผ่ Say again please. กอ กอ ไม้มลาย ผอไผ่ ไม้เอกไผ่ กอไผ่ เด็กๆ spell ตามนะคะ ไม้ม้วน ฝอไฝ ไม้เอกไฝ่ ไม้ม้วน จอใจ ใฝ่ใจ Again. เก่งมากค่ะ หอ อ หอ ไม้เอกห่อ ไม้มลาย ขอไข่ ไม้เอกไข่ ห่อไข่ Next ค่ะ ฝอ อ ฝอ ไม้เอกฝ่อ แอ ฝอแฝ ไม้เอกแฝ่ ฝ่อแฝ่ Again please. แอ กอแก ไม้โทแก้ หอ อ หอ ไม้เอกห่อ แก้ห่อ สอ อู สู ไม้เอกสู่ ขอ อ ขอ สู่ขอ บรรทัดนี้เราจะอ่านเลยนะคะ เอาใจใส่ Next ค่ะ ใจฝ่อแฝ่ Again please. ไปดูแห่ เก่งมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ไก่ฉู่ฉี่ Again please. กอไผ่ป่า ตาได้ไข่ไก่กี่ใบ หลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาขีดคำกันนะคะ คำแรกนะคะคือกอไผ่ เด็กๆขีดตามครูต้อมเลยนะคะ Finish. โอเค Next นะคะ ฝ่อแฝ่ เด็กๆ say again please ด้วยค่ะ ฝ่อแฝ่ เก่งมากค่ะ Next นะคะ แก้ห่อ เสร็จไหมคะ เก่งมากค่ะ แก้ห่อ ต่อไปนะคะ ดูแห่ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ไก่ฉู่ฉี่ เก่งมากค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนแปลความหมายกันต่อนะคะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่เราอ่านดรุณกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ คือการเรียนเรื่องแปลความหมายนะคะ การแปลความหมายก็คือการแปลจากคำศัพท์เฉพาะมาเป็นคำธรรมดานะคะ ก็คือการแปลจากคำศัพท์เฉพาะมาเป็นคำธรรมดา อย่างเช่นคำว่า บิดา บิดาเป็นคำศัพท์เฉพาะนะคะ เมื่อแปลออกมาแล้วก็คือคำว่าพ่อนะคะ Say again please บิดาแปลว่าพ่อ Very good เก่งมากค่ะ ต่อไปครูต้อมมีอีกหนึ่งคำนะคะ คือคำว่ามารดา มารดาก็เป็นคำศัพท์เฉพาะเหมือนกันนะคะ มารดาแปลว่าแม่ มารดาแปลว่าแม่ Say again please มารดาแปลว่าแม่ เก่งมากค่ะ คะเดี๋ยวครูต้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์เฉพาะนะคะ ที่อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ ซึ่งบางทีเด็กๆจะพูดเป็นแค่คำธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เด็กๆดูสิคะครูต้อมยืนอยู่ที่ไหนคะ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ไหนคะ พนา พนาคืออะไรเอ่ย เด็กๆเริ่มสงสัยครูต้อมบอกอยู่ที่พนา พนาแปลว่าป่า Say again please พนาแปลว่าป่า Very good again please พนาแปลว่าป่า สวยไหมคะ ป่าที่มีแต่ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมด เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าครูต้อมยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย ครูต้อมยืนอยู่ตรงณที ณทีเป็นคำศัพท์เฉพาะค่ะ แปลว่าแม่น้ำนะคะ คำธรรมดาก็คือคำว่าแม่น้ำ ณทีแปลว่าแม่น้ำ Say again please ณทีแปลว่าแม่น้ำ เด็กๆ เห็นไหมคะ น้ำใสเย็นชื่นใจด้วยนะ ต้อมกำลังพาเด็กๆมารู้จักกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เลี้ยงเอาไว้ไถนา เขาเรียกว่ามาแล้วค่ะ กระบือ Say again please กระบือ กระบือเป็นคำศัพท์เฉพาะนะคะ เวลาเราเรียกเขาก็คือควาย Say again please กระบือแปลว่าควาย กระบือแปลว่าควาย เห็นไหมคะ ควายกำลังไถนา ที่ครูต้อมจะพาเด็กๆไปรู้จักคือตัวอะไรนะ ที่มันร้องแมะแมะแมะตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย มะแม มะแมอีกแล้วครูต้อม มะแมคือนี่มาแล้วค่ะ ตัวอะไรคะ แพะ มะแมแปลว่า แพะ Say again please. มะแม แปลว่าแพะ Say again please. มะแม แปลว่า แพะ เห็นไหมคะ แพะกำลังกินหญ้ากันอยู่เลย เด็กๆ คะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การแปลคำนะคะ ให้มีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้เรามาเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยัง Are you ready? โอเค เด็กๆ คะ เดี๋ยวครูต้อมจะถามเด็กๆว่า ภูผา ภูผาแปลว่าอะไร ภูผาแปลว่าอะไรครูต้อมมีภาพให้เด็กๆเลือก ภูผาแปลว่า ภาพนี้เป็นภาพทะเลนะคะ เด็กๆ spell ทะเล ทออะทะ เอลอเล ทะเล Say again please. ทออะทะ เอลอเล ทะเล อีกภาพหนึ่งภูเขา spell ภูเขาค่ะ พออูภู เอขออาเขา ภูเขา Say again please. พออูภู เอขออาเขา ภูเขา ภูผาแปลว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ภูผาแปลว่า เอ๊ะภูเหมือนกันเลย ภูผาแปลว่า ถูกต้องค่ะ ภูผาแปลว่า ภูเขานะคะคะอีกข้อหนึ่ง วิหกแปลว่าอะไร วิหกแปลว่าอะไร วิหกแปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวมีภาพให้เลือก ภาพที่หนึ่ง ไก่ spell ไก่ก่อน ไม้มลายกอไก่ไม้เอกไก่ Say again please. ไม้มลายกอไก่ไม้เอกไก่ วิหกแปลว่าไก่ เอ๊ะใช่ไหมนะ อีกภาพหนึ่ง นก spell นกค่ะ นกนก Say again please. นกนก วิหกแปลว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 Time up. วิหกแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ วิหกแปลว่านกนะคะ เก่งมากค่ะครูต้อมให้หัวใจ อยู่ในน้ำ มัจฉา แปลว่าอะไร Say again please. มัจฉา แปลว่าอะไร เอ๊ะมัจฉาแปลว่าอะไรนะ ภาพแรก แปลว่าปลา สเปลค่ะ ปลออาปลา fish ปลา Say again please. ปลออาปลา fish ปลา มัจฉาแปลว่าปลา หรืออีกภาพหนึ่งค่ะ กบ กบกบ Say again please. กบกบ frog กบ มัจฉาแปลว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 Time up. มัจฉาแปลว่า ปลา ถูกต้องค่ะ มัจฉาแปลว่าปลานะคะ เก่งมาก ๆ เลยครูต้อมตบมือให้ ที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ๆ นะคะ รู้จักการแปลคำเฉพาะให้มาเป็นคำธรรมดานะคะ เด็กๆ จะต้องกลับไปทบทวนความรู้นะคะ ที่คุณครูสอนเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านดรุณหรือการแปลความหมายนะคะ แล้วเด็กๆจะได้เป็นคนเก่งนะคะ แล้วที่สำคัญช่วงนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ โดยการที่ว่าเด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นม เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ที่เด็กๆจะต้องรับประทานแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องไม่ลืมนะคะที่ wear your mask, wash your hand, social distancing แล้วเราจะได้พบ